北航诞生于炮火硝烟的抗美援朝时期。
เหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวว่าจีนขอคัดค้านการติดตั้งระบบขีปนาวุธศักยภาพโจมตีพิสัยกลางไทฟอนของสหรัฐในฟิลิปปินส์และกระตุ้นเตือนฟิลิปปินส์แก้ไขการทำผิดพลาดโดยเร็วที่สุดรวมถึงถอดถอนระบบขีปนาวุธดังกล่าวตามที่เคยให้คำมั่นกับสาธารณชน คำเตือนของจีนมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่พลโทรอยกาลิโดเสนาธิการกองทัพบกฟิลิปปินส์แถลงเมื่อวันจันทร์ว่าประเทศของเขาจะซื้อระบบขีปนาวุธพิสัยกลางที่กองทัพสหรัฐส่งเข้ามาประจำการในฟิลิปปินส์อยู่ก่อนแล้วสำหรับซ้อมรบร่วมประจำปีเพื่อประโยชน์แห่งการปกป้องอธิปไตยและเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลของประเทศพลโทกาลิโดเผยว่าการจัดซื้อนี้ยังไม่อยู่ในงบประมาณปี สองพันยี่สิบห้า แต่คาดหมายว่าทางกองทัพจะใช้เวลา สอง ปีหรือมากกว่านั้นสำหรับเดินหน้าจัดซื้อระบบอาวุธใหม่นี้โดยเสร็จสมบูรณ์ แท่นยิงขีปนาวุธไทฟอน ที่ติดตั้งบนภาคพื้นเป็นยุทโธปกรณ์ที่ทางบริษัทล็อกฮีดมาตินพัฒนาขึ้นเพื่อป้อนแก่กองทัพสหรัฐมันมีพิสัยทำการ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรและขณะนี้อยู่ระหว่างพัฒนาเวอร์ชั่นที่มีระยะทำการไกลกว่าเดิมพลโทกาลิโดบอกว่าระบบไทฟอน จะสามารถช่วยให้กองทัพฟิลิปปินส์ปกป้องกองกำลังที่อยู่นอกชายฝั่งได้ไกลถึง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรซึ่งเป็นขอบเขตไกลที่สุดของสนธิสัญญาทางทะเลของประเทศภายใต้อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเล เขากล่าวว่าขีปนาวุธไทฟอนจะช่วยปกป้องทรัพย์สินลอยน้ำของเราโดยอ้างถึงเรือของกองทัพเรือเรือยามฝั่งและเรืออื่นๆ ทั้งนี้เหมาหนิงแถลงข่าวว่าจีนคัดค้านการติดตั้งระบบขีปนาวุธดังกล่าวในฟิลิปปินส์และแสดงการคัดค้านเช่นนี้อย่างชัดเจนมามากกว่าหนึ่งครั้งแล้วเหมากล่าวว่าฟิลิปปินส์ทำให้ประเทศนอกภูมิภาคเข้ามาเพิ่มความตึงเครียดและความเป็นศัตรูในภูมิภาครวมถึงยั่วยุการปะทะค้าคานทางภูมิรัฐศาสตร์และการแข่งขันทางอาวุธโดยอาศัยการติดตั้งอาวุธร้ายแรงเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นการกระทำที่ปลุกปั่นอันตราย ทั้งเป็นการเลือกที่ไม่รับผิดชอบต่อประชาชนของตนเองและทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อประวัติศาสตร์และต่อความมั่นคงในภูมิภาค และว่าสิ่งที่ภูมิภาคต้องการคือสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่ระบบขีปนาวุธหรือการปะทะค้าคาน โดยจีนกระตุ้นเตือนฟิลิปปินส์อีกครั้งให้รับฟังคำเรียกร้องของประเทศในภูมิภาคและประชาชนของตนเอง แก้ไขการกระทำผิดโดยเร็วที่สุด ถอดถอนระบบขีปนาวุธไทฟอนตามที่เคยให้คำมั่นกับสาธารณชนและหยุดการเดินทางที่ผิดๆ ด้านพันเอกพิเศษอูเฉียน โฆษกกระทรวงกลาโหมของจีนกล่าวว่ารัฐบาลปักกิ่งคัดค้านการติดตั้งระบบอาวุธพิสัยกลางของสหรัฐในฟิลิปปินส์อย่างชัดเจนหลายครั้งแล้ว เนื่องจากการซ้อมรบร่วมระหว่างสองประเทศเสร็จสิ้นไปนานแล้ว และหากฟิลิปปินส์จะยินยอมให้สหรัฐติดตั้งระบบขีปนาวุธดังกล่าว ซึ่งถือเป็นอาวุธร้ายแรง จะทวีความเสี่ยงของการปะทะกันทางภูมิรัฐศาสตร์และความตึงเครียดในภูมิภาค พันเอกพิเศษอูเรียกร้องทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยกเลิกแผนการติดตั้งระบบขีปนาวุธพิสัยกลางไทฟอนทันที พร้อมเตือนว่าหากสหรัฐและฟิลิปปินส์ยืนกรานที่จะเลือกเดินผิดเส้นทางต่อไป ฝ่ายจีนจะดำเนินมาตรการตอบโต้ขั้นเด็ดขาดเช่นกัน ตงจีนรัฐมนตรีกลาโหมของจีนก็เตือนเมื่อเดือนมิถุนายนว่าการที่กองทัพสหรัฐประจำการระบบขีปนาวุธไทฟอนในฟิลิปปินส์ก่อนหน้านั้นกำลังก่อความเสียหายร้ายแรงแก่ความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาค อย่างไรก็ตามพลโทการิโดปฏิเสธเสียงแข็ง ต่อการวิจารณ์ดังกล่าวบอกว่าประเทศของเขาไม่ควรสนใจประเทศอื่นๆที่มองว่ามันก่อความเสียหายแก่ความมั่นคง เพราะว่าเขาไม่มีแผนการกระทำใดๆที่เกินเลยผลประโยชน์ของประเทศ ขณะเดียวกันเมื่อต้นสัปดาห์กระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้ออกแถลงการประท้วงรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนหลังอนุมัติคำสั่งงบช่วยเหลือด้านกลาโหมมูลค่า ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ให้ไต้หวัน โดยงบดังกล่าวรวมทั้งอุปกรณ์ด้านการทหาร การให้บริการและการฝึกอบรมให้กับกองกำลังไต้หวัน นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ออกมาประกาศเมื่อวันศุกร์ที่แล้วว่าสหรัฐอนุมัติขายอาวุธมูลค่า สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ให้ไต้หวัน ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศจีนเตือนว่าสหรัฐกำลังเล่นอยู่กับไฟ พร้อมกับเรียกร้องสหรัฐให้หยุดการขายอาวุธ หยุดความเคลื่อนไหวที่อันตราย และบ่อนทำลายสันติภาพเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน สำหรับงบล่าสุด ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ เป็นงบอีกก้อนที่นอกเหนือจากงบมูลค่า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ที่สหรัฐอนุมัติไปเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยครอบคลุมระบบวิทยุด้านยุทธศาสตร์จำนวน สามร้อย ระบบ มูลค่า สองร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์ และปืนติดรถ สิบหก กระบอก มูลค่า สามสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศไต้หวันออกมาขานรับการอนุมัติขายอาวุธทั้งสองรอบทันที พร้อมกับชี้ว่าการอนุมัติดังกล่าวสะท้อนถึงพันธสัญญาของสหรัฐที่จะปกป้องไต้หวัน